หันมาแนมกัน โอ้ หลงฮัก คนบ่มีใจ ฮักไปก็เสียใจคือเก่า หลงฮักคนที่เขาหัวซา เจ้ามีน้ำตาเขาก็บ่สนใจ ก็มีแต่อ้ายนี่ล่ะคอยเอาใจอ้ายนี่ล่ะที่คอยที่แค่เจ้าทุกอย่าง และยังบ่เคยได้ห่างไกลให้เจ้านั้นลบเหงาใจคอยบอกเวลาเจ้า เสียใจ แค่อยากลืมของคนคนนั้นคนที่เห็นที่เจ้าเจ็บช้ำอยากให้ลืมหรือในวันนั้นที่เห็นเจ้ามีน้ำตาคบกับอ้ายก็สัญญาว่าจะบ่เฮ็ดให้เสียใจ มาหักกับอ้ายคนนี้จะบ่เฮ็ดให้เสียใจจะหักสาวไว้แบบนี้และจะหักเจ้าเรื่อยไปก็สัญญา จะบ่เฮ็ดให้เจ็บคือกับคนเก่าจำเอาไว้ใส่ใจได้แต่มองใส่หมองที่ทั้งปลาใส่ใจอ้ายนี่นะสิพาไปกินแกงหน่อไม้สิพาไปเลี้ยงควายและขี่รถไถนาแต่อ้ายก็สัญญาว่าจะมีเพียงแต่น้องนั้นให้เจ้าได้กัน ไอ้ก็สัญญาจะบ่เฮ็ดให้เจ้ามีน้ำตา จะไม่เห็นที่เจ็บคือคนที่ผ่านมา จะมีเจ้าคนเดียวตลอดเลย ที่อยากให้เจ้าเสียใจได้แต่มองใส่มองที่ฉันตาใส่ใจไอ้นะสิพาไปกินแกงหน่อไม้สิพาไปเลี้ยงควายและขี่รถไถนา และไอ้ก็สัญญาว่าจะมีเพียงแต่น้องนั้นให้เจ้าได้หากัน แม่ยายสีแล้วบ่มักบอกนี่ย้อนบอกนี่ยางมันติดมืออีหลีแล้วว่ะ